สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องสำหรับไป คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวตอนแรกว่าจะ มอบมาลัยทิพย์นะครับ สาย วัตถุมงคลนะครับ แล้วก็ที่ผ่านบัญชีบ่าวโทนมานะครับ ตอนแรกว่าจะมอบมืออื่นพอดีโปรแกรมงานนะครับ เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็จะขึ้นโซนอีสานเหนือเลยนะครับ พี่น้อง ประมาณห้าหกหมื่นนะครับยังค่อยสิได้กลับมาก็เลยว่าอ่ะแต่สั้นกับ มอบมือนี้เลยนะครับ ให้แม่หน่อยเฮ็ดมาไล่ให้นะครับ มื้อนี้ก็สิมีมาลัยพวงใหญ่นะครับ มาลัยพวงสามแสนจากไลฟ์สดพ่อกันชัยนะครับ แล้วก็สิมีมาลัยพวงย่อยอีก เป็นสิบยี่สิบพวงนั่นแหละพี่น้อง แม่หน่อยบอกว่าพร้อมอ่ะถ้าเฮ็ดบ่ทันก็เฮ็ดมืออื่นต่อก็ได้ บ่าวโทนก็สิมอบ ตัวนี้นะครับ ให้แม่หน่อย แล้วเงินนะครับก็จะมอบให้น้องอุ๋งอิงนะครับ เพื่อที่จะให้แม่หน่อยเฮ็ดมาไล่ให้นะครับ ก็จะมี จากแม่หอมสินนะครับหนึ่งร้อยแม่เรโกะหนึ่งร้อยนะครับลุงอู๊ด เอฟ ซี หาดใหญ่ห้าร้อยนะครับ แม่กำมลลัก หนึ่งร้อยนะครับพ่อสุธีระนะครับสองร้อยห้าสิบนี่คือ บูชาวัตถุมงคลนะครับ แล้วเพิ่นโอนเกินมานะครับบ่าวโทนหยอดเกินบ่าวโทนก็จะตัดมาเป็นมาไล่นะครับ แล้วก็พ่อ ประยุทธ์นะครับห้าร้อยพ่อสุรัตน์ห้าร้อยนะครับ พ่อพานุลักษ์หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ปางกูนี่คือที่เพิ่นมาเยี่ยมบ้านนะครับ เอฟ ซี ปางกูนี่คือเพิ่นมาเยี่ยมบ้านนะครับ มาเล่น มาเล่นอยู่บ้านนะครับ แล้วเพิ่นก็ฝากมาไล่ไว้นะครับ คนละร้อยคนละร้อยคนละร้อยนะครับ รวมแล้วก็หกร้อยบาทนะครับ แล้วก็พ่อบ๊อบ สองร้อยนะครับ เอฟ ซี จากแม่ทางภาคเหนือนะครับ สามร้อยนะครับ แล้วก็พ่อเป็ด ร้อยเอ็ดนะครับห้าร้อย แม่นินเยอรมันนะครับห้าร้อยแล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ รวมๆแล้วก็ได้เจ็ดร้อยบาทนะครับ แล้วก็พ่อชำนะครับ จันล้ำ ห้าร้อยแม่แตงอ่อนสองร้อยนะครับ เอฟ ซี กทม นะครับสองร้อยพ่อไพศาลห้าร้อยนะครับ พ่อปริญญาหนึ่งร้อยแล้วก็พ่อสุพรรณนะครับสามร้อยนะครับ รวมยอดวันนี้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวม หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่คือ ฝากผ่านบ่าวโทนมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยคือ นี่ครับพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าจะมอบมืออื่นนะครับ หลีกทางให้มาไล่ใหญ่นะครับ แต่ว่า ถ้ามอบมืออื่นน้องบ่ได้กลับมาบ้านนะครับ มืออื่นน้องบ่ได้กลับมาบ้านน้องสิไป ชัยภูมิ เพื่อที่จะ ไป ถ่าย เอ็ม วี เพลงนะครับ มือนี้ เล่นอยู่ บุรีรัมย์นะครับ ก็สิไปตอนบ่ายนะครับ เพื่อที่จะไปถ่าย อิหยังก็ ซีรีส์บ่หรือว่าสตอรี่ พ่อโจอุ๋งอิงนะครับ ตอนบ่ายนะครับเป็นประวัติ ก่อนที่จะมีไลฟ์สดตอนเย็นนะครับไลฟ์สด ขายสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ แล้วก็มีแสดงนะครับอยู่ที่ ลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับคืนนี้ รอติดตามครับพี่น้องมีเซอร์ไพรส์มาลัยวงใหญ่นะครับในคลิปช่องพ่อเอกในท้ายให้เบิ้งแล้วครับพี่น้องเป็นมาลัยวง พวงใหญ่ๆนะครับที่ใส่แบ่งร้อยกับแบ่งห้าร้อยถ้ำนะครับในจำนวนเงินสามแสนนะครับเป็น ว้าวนะครับ นั่งเหตุกันอยู่เมื่อคืนครับพี่น้องเมื่อวานจนหอดตีสองนะครับแล้วก็มาต่อกันอีกรอบเสาร์นะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วเขาก็แยกชิ้นส่วนนะครับเพื่อที่จะ นำขึ้นรถให้ได้ว่าสันทอ แล้วก็จะไปประกอบอยู่ที่นู่นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำมามอบ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รอติดตามครับมือแรงสิเห็นความอลังการของมาลัยพวงนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากแสดงมื้อนี้แล้วนะครับก็สิเดินทางไปต่องานมืออื่นนะครับอยู่ที่จังหวัด จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอจตุรัสนะครับกสิมีถ่าย เอ็ม วี เพลงนะครับล่าสุดที่ไปใส่เสียงมาเมื่อวานครับ เป็น เอ็ม วี เพลง ผู้บ่าวคนแรกนะครับ อ่ะ แล้วก็หลังจากที่เฮ็ดมาไล่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนเดินทางไปที่บุรีรัมย์นะครับ อ่ะทีมพ่อฮักแม่ฮักนะครับก็ได้ กิน หมูกระทะนะครับรองท้องนะครับ นี่ ฉลองทำมาลัยเสร็จนะครับเบิ้ง มี ใส่หมวกกันน็อกกินพร้อมเพอกระทะนี่มันระเบิดนะครับ
มิติใหม่นะครับในการกินหมูกระทะ
หมูที่คิดว่าจะทอดก็ไม่ได้ทอดใช่ไหม
หมูกระทะแดดเดียว ก็ได้ซ้ำทอดแล้วนั่นเอาไว้
หมูแดดเดียว
ที่กับข้าวเหนียวเดี๋ยวเลย
หมูมักไว้มักไว้ทอดนะครับ เอามาย่างเป็นหมูแดดเดียวนะครับหมูกระทะ
จะเอาสุกขนาดบ่
เพราะว่าหมูกระทะที่ซื้อมาเมื่อคืน บ่ได้กินนะครับ เอา มี มีการ มีการลบกล่องอีก
มันสดดีอยู่สามชั้นไหมฮะ สามชั้นมันสดดีอยู่ อืมแต่มันสดดีอยู่ ว้าย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ นี่คือข้าวเช้านะครับพี่น้อง กินตอนบ่าย <laughs> ข้าวเช้ากินตอนเที่ยงคืน ข้าวข้าวข้าวเช้าบ่มีนะครับอยู่นี่บ่มีข้าวเช้านะครับอยู่นี่สิมีแต่ข้าวดึก ข้าวดึกก็คือว่าหลังจากที่ทีมงานรถตู้เดินทางมาฮอดน่ะตีสามตีสี่นะก็จะแต่งกินกันเลยนะครับ แล้วช่วงเช้านี่สิบ่มีนะครับแต่สิมากินอีกรอบนึงก็คือตอนเที่ยงนะครับ
เอาวางไม่ได้ปะนะ
ทีมงานหลังบ้านก็กินคือกันกับเพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้องยามมื้อเช้าบ่ค่อยได้กินข้าวกันดอก กินเทื่อเดียวก็คือตอนเที่ยงครับ
มา
อะไร
กินดิมันเลือกใครเนี่ย
บ่
พอรู้เฮ้ย ความใส่หัวเด้อ
ยังเป็นข่าวอยู่ นะยังไม่ข่าวอยู่ เขียนอย่างเงี้ยที่จะเขียน
เอาประวันมาดิ
เอาเอา
อย่างนี้ต้องให้ประวันจัด
ประวันมามาดูผู้บ่าวเจ้าลิเนี่ย
ไว้บอกแง่ไรหรอ
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหัก
เอาอีบ่น้ำจิ้มนี่เอาข้างนั้นเอาใบจานข้างนั้นน้ำจิ้มรสนี่ หรือว่าแซ่บแล้วข้างนั้น
จบแล้วครับเรื่องหลาน
เมื่อวันทานง่าย
แต่ก็ใช่เบาอีสานแซ่บเออเบาอีสานเราแซ่บ
อยากดี
รับเป็นพรีเซนเตอร์บ่พรีเซนเตอร์ยากินข้าวแซ่บนะ
เอาผักไปไหม
ย่ามันจะใช้เสียง
เออยากินข้าวแซ่บ
คือเนื่องจากแต่เนื้อย่างตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมแต่สั่งตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานเพิ่งได้กินวันนี้ใช่ไหม
เออ
หน้าตะละไม่
ฮะ เหลือสามสิบวิ
ตะละไม่
อ่ะโอเคครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องฝาก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานหน่อยเด้อครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้น้ำครับ เป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสกอนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาน้ำใส่